ถ้าจะนับบุคคลที่มีความอุตสาหะพยายามก็นี่แหละค่ะ อาของสาวอิ๋วนี่แหละค่ะ เป็นอีกผู้หนึ่งค่ะ ที่มีความอุตสาหะพยายามค่ะ เป็นคนอยู่แบบพอเพียงอีหลีค่ะเพื่อนจ๋า สาวอิ๋วเห็นมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วค่ะ อานี่จะเป็นคนที่มักเฮ็ด มักหา และก็มักสร้างค่ะเพื่อนจ๋า และอันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่อามองแล้วเห็นโอกาสที่สิสามารถหาไข่มดแดงกินเองแบบง่ายๆ เพื่อนๆ จ๋า อาก็จัดเลยจ้ะ โดยการที่พานะคะหลานๆ ค่ะ น้องต้นกล้าค่ะ แล้วก็น้องออมสินค่ะ พากันไปออกหามดแดงมาเลี้ยงค่ะ ฟังบ่ผิดดอกค่ะ มดแดงนี่แหละจ้ะ อาพาเด็กน้อยไปหามดแดงค่ะ หาบ่ยากค่ะ เพราะว่าอาเพิ่นมีสวนยางอยู่แล้วค่ะ อากรีดยาง เฮ็ดสวนยางเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ บ่ยากค่ะ ในการที่จะหามดแดงมาเลี้ยงค่ะ นี่แหละค่ะ อาเพิ่นต่อยอดจากการที่เพิ่นมักกินไข่มดแดงนี่แหละจ้ะ ก็เลยคิดว่าจะเอามาลองเลี้ยงเบิ่งค่ะ หลังจากได้มดแดงมาเต็มพิกัดแล้วค่ะ เต็มความต้องการแล้ว อาก็สิเอามดแดงที่ได้มานี่แหละค่ะ เอาใส่กระสอบเนาะ แล้วก็สิเอามาค่ะ เอามาเทใส่ค้างค่ะ ที่อาได้เตรียมไว้แล้วนี่แหละจ้ะเพื่อนจ๋า ค้างแบบนี้จ้ะ อาเพิ่นสิเอาขวดน้ำนะคะ ไปผูกมัดกับค้างที่อาเพิ่นเฮ็ดไว้จ้ะเพื่อน นี่แหละค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาของอาของสาวอิ๋วเองค่ะเพื่อนจ๋า มาลองเบิ่งกันค่ะว่าหลังจากที่เฮ็ดแบบนี้แล้ว เลี้ยงมดแดงแบบนี้แล้ว เขาสิสร้างผลผลิตให้ได้บ่ เขาสิสร้างไข่ให้ได้อีหลีบ่ วิธีการบ่ยุ่งยากเนาะเพื่อนเนาะ ไผที่มีพื้นที่แบบนี้เพื่อนจ๋า ไปหาลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะ สาวอิ๋วคิดว่ามันน่าจะเป็นความคิดที่ดีเด้เพื่อนๆ จ๋า นี่ละจ้ะ นี่ผลตอบรับการที่ไปเอามดแดงมาเลี้ยง มันก็สิเข้าไปอยู่ในขวดแบบนี้เพื่อนจ๋า เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะว่าอาทิตย์ต่อไปหรือ 2 อาทิตย์ต่อไป เขาสิออกไข่ให้ได้เห็นอีหลีบ่ ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า